ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ
วันนี้วันจันทร์สีอะไรคะ สีเหลือง
จะเป็นกล่องกิจกรรม เป็นกล่องกิจกรรมที่หนูยิ้มหนูแย้มทำทุกวันนะคะแม่ปุ๋ยจ๊ะ ให้เขาทำเป็นกล่องเพื่อสอนเรื่องสีตามวันให้เขาด้วย
อ๋อนี่นะ
แม่ค่ะ
อันนี้นะครับ วันนี้มีอะไรบ้าง
มันยิ้มเลขทองเห็นไหมเลขปุ๋ยอนาของแย้ม
อ่ะมีตามสีนี่เขาให้ทำอะไรลองดูสิคะในกล่องนะคะก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์
จำ พับค่ะ
แบบฝึกหัดรวมต่างๆนะคะก็จะมี 2-3 อย่างในหนึ่งกล่อง
พับ แต่
พับเหรอคะอันนี้เป็นพับ อันนี้เป็นหนังสือของคุณหมอพับรูปอะไรเอ่ย เอารูปอะไรคะ
ช้างปุ๋ยเอารูปนี้ค่ะ
ช้าง
รูปนี้จ้ะ หนูเย้มอยากได้รูปนี้
อะไรอะเบิร์ดหรือเปล่า
อ่า
นกหรือเปล่า อ่ะหนูยิ้มเอาช้างนะคะอันนี้จะเป็นพับตามรอยปากให้เด็กๆฝึกพับนะคะมีเลขมีกี่พับ
เย้มได้แคนดี้ไปแล้ว เย้มได้แคนดี้ไปแล้ว แคนดี้
พับตามรอยแคนดี้อ่ะแคนดี้ไปแล้ว
แคนดี้
ยิ้มเอารูปไหนอย่าเอารูปไหน
เอ้ย
bird นกนะคะ
คุณแม่พับให้
ลองดูตามนั้นกันเลยอันนี้ไม่ได้อะไรคะพับกี่ครั้ง
อือฮึ
สอง
พับ2 ครั้ง นี่ค่ะ มันจะกลายเป็นอะไรนะ หนึ่งก่อน ตามรอย หนึ่งก่อน อันไหนเลขหนึ่งอยู่ตรงไหน
แล้วก็
เส้นนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็ท้องค่ะ
แล้วก็ฉีด แล้วก็สองใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนี่ทำยังไง เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ
ลูกปุ๋ยทำไม่ได้แล้ว
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแม่ดูก่อน เมื่อกี้หนูแย้มนี่ อ๋อ อย่างนี้ อ๋อให้เขาให้พับข้างหน้าก่อน พับผิดค่ะข้างหน้าข้างหน้าหนึ่งแล้วก็ สองพับไปค่ะรีดเลย ดูสิค่ะเป็นอะไร อันนี้หนึ่งก่อนนะคะ
เป็นอะไรเนี่ย
เราหนึ่งพับอย่างนี้ก่อนพับ
นะคะเป็นอะไร
แล้วก็อย่างนี้ ใช่ไหมคะ ดูของหนูแย้มก่อนว่าถูกต้องหรือเปล่า ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
แม่เป็นรูปอะไรก่อน
อันดับแรกเป็นรูปอะไรของหนูยิ้ม
รูปช้างตัวเล็ก
อันใหม่
ไม่ใช่ช้างตัวเล็กนะรูปอะไรนะ
หนู
หนูถูกต้องพอเปิดออกมาเป็น
ช้าง
พ่นน้ำฟู อ่ะต่อไปหนูแย้ม แย้มคะ ต่อไปนะโอ้โหตอนนี้ นกตัวนี้ใช่ไหมบินมาอยู่อะไรสุดท้ายเลยใช่ไหมดูเพื่อนๆเขาวิ่งมาด้านหน้าหมดแล้วดูดิใช่ไหม
ทำไมถึงวิ่งมาด้านหลัง
ดูด้านหลังสุดเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งทำไง
น้องปุยจ๋าทำไมถึงมันอยู่ด้านหลัง
อีกครั้งหนึ่ง จิ้วมาแล้วเริ่มแซงแล้ว
ทำไมถึงมันอยู่ด้านหลัง ทำไมถึงมันอยู่ด้านหลัง
ก็มันช้า
ช้า
ครั้งแรกมันช้าเสร็จแล้วมาอุ้ยเร็วแล้วพยายามมาอยู่ด้านหน้าแล้วเย้
มันพยายามไงลูก
เดี๋ยวนี้นะคะให้หนูยิ้มหนูแย้มเขาทำกิจกรรมสักแป๊บหนึ่งนะคะประมาณ5นาที แล้วก็จะหยิบหนังสือนิทานแล้วก็ขึ้นไปนอนแล้วค่ะ
เอานี้ค่ะ
เอานี้ค่ะเดี๋ยวเอานี้
เอามันติดสติ๊กเกอร์
ติดสติกเกอร์รูปอะไรคะ
นะคะนี้หนูยิ้มพับเองนี้ได้แล้ว
ไหนคะ รูปอะไร
อันติดไม่หมดเลย
โอ้ baseball player เดี๋ยว หน้าไหนคะเดี๋ยวไม่หาติ๊กเกอร์ให้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์อย่างเดียวเลยนะคะ ให้เราหาว่ารูปร่างของมันอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
เดี๋ยวไม่หากันนะคะ อันนี้เป็น
หน้านี้ก่อนนะคะแล้วไข่
ต่างๆนก
อันนี้อยู่ไหนอันนี้ต้องติดเหรอ
ค่ะเดี๋ยวไม่หาก่อนนะคะ
นกอยู่ไหน นกอยู่ไหน
หาก่อนนะคะ
นกเบื่ออะไรของยิ้มค่ะอย่ามีแล้วนี้
10 นาทีจะหมด แล้วค่ะหนูย้ำเมื่อกี้หนูย้ำจะติดตรงนี้ไม่ใช่หรอคะ
แต่ไม่มันไม่มีแล้ว
มีสิคะแม่ยังเห็นอยู่เลยตัวไหนที่นอนนอนรูปทรงนอนนอน นี่ตัวอะไรอาปาเก้เหรอ
อะไรของยิ้มปักเก
อ่ะโอเคติดก่อน นี่ไงคะรูปอันไหน
ปิด
ใช่ไหมคะหนูยิ้ม มีกี่1กับ2ใช่ไหม อันนี้อันดับแรกทำยังไง อ๋อใช่ไหมใช่ไหม
ต้องพับท้องก่อน
เอาพับก่อนพับหนึ่งพับหนึ่งก่อน ต่อไปพับขึ้นมา2เป็นอะไร
ไม่อยากกินแล้วค่ะ
เป็นส้ม
เป็นเรื่องก่อน
แล้วเปิดมา
จื้อ
อู้เย่เบสบอล
วัดบ้านวัดบ้าน
ไหนยังไงหนูแย้ม
ตอนนี้ขีดถูกก่อนค่ะไม่ใช่ขีดถูกหาบ้านให้มันก่อนค่ะ
อันนี้บ้าน
หาบ้านไม่เจอ
อันนี้ของคุณอยู่ไหนของ
บ้านของคุณอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้
ค่ะ
นะคะไม่เป็นตอนฝนตกเลย
ของปลา
เบื่อหมาต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะอยากลากที่ไหนคะ
ค่ะ เบอร์9หนูแย้มาอยู่ไหนคะ
เอาเลข10ค่ะ
เลข10ไม่มีหรือเปล่า อันไหนเลข10 ดูสินับที่เยอะๆกว่า
10 นี้ค่ะ
จะมี10 อัน
นี่ค่ะ
ลองดูนับดู
1
ลองนับดู อ่าฮะ
2 3 4 5 11
6
2
7
16
8
7 9 10
มี1กับ0
หนูยังวาดที่ถูกเลย
1แล้วก็หา
แล้วก็ไม่สอง
เอาหัวไปสิคะ
แล้วก็
เอาหัวไปด้านหน้า แล้วก็ขีดข้างล่าง แล้วก็วงกลม วงกลม 0นี่โอเคค่ะ เลือกนิทานเลยค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอ่าน
เดี๋ยวเรื่องนี้
ที่ อันนี้เราอ่านเมื่อวานแล้วค่ะ เลือกนิทานเล่มใหม่ค่ะ เลือกเรื่องไหนดีคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ